สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ สิบสี่ ของเรานะครับคุณผู้ชมราคาทองคำเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาส่วนเหตุผลก็อย่างที่ผมบอกตอนนี้ตลาดกำลังเล่นกันเรื่องประเด็นการลดอัตราดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นพอมีประเด็นเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยมามันทำให้ดัชนีในตลาดหุ้นกับราคาทองคำอยู่ในทิศทางเทรนฝั่งขาขึ้นเหมือนกันเลยดังนั้นในวันนี้ถ้านักทุนจะถามผมสั้นๆว่าหน้าอะไรเป็นต่อก็ต้องตอบได้เลยว่าหน้า buy เป็นต่อชัดเจนแต่มันจะมีหลักในการดูนะครับนักทุนคำว่าหลักในการดูนั้นดูตรงไหนดูอย่างไรหลักในการดูว่าเราจะเทรดหน้า buy ต่อได้ไหมนั้นผมขอให้ทุกคนในวันนี้เปิดกราฟ ยู เอส สามสิบ ก่อนที่จะมาเปิดกราฟทองถ้าสมมตินักทุนเห็นว่าโอ้ ยู เอส สามสิบ มันก็ยังขึ้นอยู่เลยนะอาจจะมีแท่งแดงบ้างไม่เป็นไรแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเทรนมันก็จะเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นั่นแปลว่าคำตอบที่เราจะมาเทรดทองคำมันคือหน้า buy นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้นักทุนได้หลักการดูแล้วนะครับถ้าใครเข้าใจตรงกันพิมพ์เลขสองคนละหนึ่งตัวใครไม่เข้าใจพิมพ์คำถามมาเลยครับแต่เชื่อว่าทุกคนเข้าใจแหละเพราะว่าไม่ได้ให้ใส่ indicator อะไรมากมายเลยมองตาเปล่าก็เข้าใจนักทุนครับตัวกราฟถ้าจะเป็นเทรนหน้า buy มันก็จะมีการยก high ยก low แบบนี้แหละครับแค่นั้นเองสั้นๆง่ายๆ ถ้าตัวนี้หน้า buy ตัวนี้ก็หน้า buy ต่อได้ ทีนี้เมื่อเราเข้าใจแผนการแล้วนะครับนักทุนเรามาดูกันที่กราฟทองคำกันเลยดีกว่า จุดในการ buy ที่เหมาะสมในวันนี้นะครับสำหรับการรอย่อและก็พิจารณาในการกด buy ผมจะให้ราคาไว้ตั้งแต่ สามสามหกหนึ่ง ลงไปจนถึง สามสามห้าสอง ซึ่งตัวนี้จะเป็นจุด buy ที่สำคัญที่สุดของวันนี้แต่แล้วนักลงทุนก็จะถามต่อว่าคุณครับประทานโทษนะผมว่าถ้ามันจะยังเป็นหน้า buy เนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะย่อตัวกลับลงมาให้มันมีจุด buy แบบคนใจร้อนให้กับผมไหมแน่นอนครับนักลงทุนผมต้องเตรียมไว้ให้กับทุกท่านอยู่แล้วถ้านักลงทุนเป็นคนที่มีความใจร้อนและอยากจะพิจารณาในการกด buy แบบทันท่วงทีผมขอนิดเดียวครับรอทองย่อนิดนึงหรือถ้าใจร้อนจริงๆเอาจริงๆคุณผมกดตรงนี้เลยได้ไหมสามสามหกเก้าได้ แต่ถ้าเป็นไปได้นิดนึงแล้วกันนะรอย่อหน่อย สามสี่ร้อย จุดก็ได้ครับเนี่ยให้มันใกล้เคียงกับ สามสามหกห้า มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วค่อยพิจารณาในการกด buy โอเคไหมครับนักทุนครับสั้นๆง่ายๆแค่นี้เลย แต่ถ้าเกิดว่านักทุนรอได้แบบใจเย็นหน่อยซึ่งก็อาจจะตกรถก็ได้นะ รอโซนน้ำเงินด้านล่างครับ มีให้แค่นี้สามตัวเลขสำหรับหน้า buy แล้วหน้า buy นี่เราจะต้องยอมแพ้ตรงไหนอะคุณครับมันจะมียอมแพ้สองรูปแบบยอมแพ้แบบคนประหยัด กับยอมแพ้แบบคนรวยคนแพ้เออไม่ใช่ครับยอมแพ้แบบคนประหยัดก็คือถ้าราคาหลุดสามสามห้าสองไปเตรียมพิจารณา เอส แอล ออกได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนรวยพอร์ตใหญ่เลยสามสามสี่สองแล้วกันนะครับหลุดตรงนี้ไปได้ ยอมแพ้ซะสำหรับหน้า buy เอ๊ะแต่ผมเห็นคุณพูดหน้า buy เหมือนมั่นใจนะทำไมมันถึงจะไหลลงมาตรงนี้ล่ะ ใครจะไปรู้นักลงทุนครับที่เราพูดอย่างมั่นใจได้เนี่ยมันเป็นเพราะสถานการณ์ณเวลาปัจจุบันตอน แปดโมงยี่สิบนาทีนี้แต่หลังจากนี้มันอาจจะเจอกับข่าวนอกตารางหรืออะไรก็ตามแต่ก็ได้นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องมีจุดตัดขาดทุนนั่นเองนะครับโอเคสรุปแผนขา buy จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะไปสรุปฝั่งของขา sell อยากจะรบกวนนักลงทุนสักนิดหนึ่งจริงๆนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับไม่ขออะไรมากขอแค่สักห้าแชร์ก็พอจากห้าคนนะครับขอบคุณมากเลย ทีนี้มาดูกันต่อฝั่งขา sell กันบ้างคุณครับ พอดีเมื่อวานนี้ผมติด sell มีโอกาสที่จะลุ้นแบบรอดได้ไหมตอนนี้เนี่ยขา sell เดี๋ยวจะเริ่มแปลกๆแล้วครับนักลงทุน ตัวฝั่งแนวต้านนักลงทุนจะเห็นว่าผมให้เอาไว้สามตัวเลขนะครับไม่ว่าจะเป็น สามสามเจ็ดศูนย์ สามสามแปดศูนย์ และก็ สามสามแปดเก้า แต่จุดไหนเลยที่จะมีความสำคัญมากที่สุดภายในสามตัวเลขตัวนี้นักลงทุนรู้ไหมครับ บางคนอาจจะบอกว่า สามสามแปดเก้า หรือเปล่าคุณเนี่ยตรงนี้มันเป็นแนวต้านสวยเลยนะด้านบนเปล่าเลยจริงๆแล้วแนวต้านที่สำคัญที่สุด เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ และก็เป็นราคาณปัจจุบันนี้แหละครับ สามสามเจ็ดศูนย์จุดแปดเก้า นี่คือแนวต้านที่มีความสำคัญมากที่สุดเลยชนิดที่ว่าถ้าให้เลือกกันสามตัวเลขตรงนี้ขา sell จะเข้าตรงนี้เยอะที่สุด ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าบริเวณโซนดังกล่าวตรงนี้นะครับนักลงทุนเนี่ยจะเป็นโซนที่มีคนเริ่มเฉลี่ย sell มันเป็นจุดกึ่งกลางของเทรนตรงนี้พอดีเพราะว่าถ้าหลุดจากตรงนี้หรือว่ากรอบน้ำเงินตรงนี้ไปได้เนี่ยขา sell จะรู้กันเลยครับว่าโอ้ ไม่น่าละผมว่าไม่น่าจะเทรดหน้า sell ต่อไปได้แล้วล่ะ เพราะว่าอะไรครับโครงสร้างมันจะพัง ดังนั้นถ้าขา sell อยากจะ sell จริงๆเขาจะ sell กันในตอนที่โครงสร้างขา sell ยังไม่พังครับและถ้าโครงสร้างขา sell ยังไม่พังมันคือตรงไหนมันคือตรงนี้ ดังนั้นคนที่ติด sell อยู่ที่ด้านล่างจะทำยังไงบางคนก็จะออกไม้แก้จากบริเวณแถวนี้เลย บางคนก็อาจจะมองประมาณว่าถ้าหลุดตรงนี้ไปได้ผมก็คงจะยอมแพ้ เอส แอล แล้วให้ไว้ที่สองมุมมองนะครับดังนั้นถ้านักทุนติดลบอยู่ที่ด้านล่างจะออกไม้แก้ที่บริเวณแถวนี้เลยก็ได้ในโซนน้ำเงินหรือจะ รอดูไปก่อนก็ได้เช่นเดียวกัน ถามถึงคนไม่มีของหน้า sell จะ sell ตรงไหนดีถ้าให้เลือกสามจุดนี้ผมเลือก sell ตรงนี้ครับ แต่ทีนี้พอเราเลือก sell ที่ตรงนี้แล้วเนี่ยคนก็จะถามว่ามันมีโอกาสในการลงมากน้อยแค่ไหนคุณครับที่จะ sell ตรงนี้เบื้องต้นเลยนะครับเงื่อนไขข้อที่หนึ่ง จุดสามสามเจ็ดศูนย์มีคน sell แน่เพราะว่าเป็นจุดบังคับโครงสร้างเทรนของขา sell ระยะทางประมาณเป็นหมื่นจุดครับนักลงทุนนี่เห็นไหมครับโอ้ไม่ถึงครับ เจ็ดพัน กว่าจุด นี่คือระยะทางของเขา สอง ถ้าเราดูจากสถานะตลาดแล้วก็ต้องบอกเลยแบบนี้นะครับว่า ตัวของหน้า sell นะครับถ้าดัชนีในตลาดหุ้นเขาไม่ได้มีการเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกราฟนิดนึงนะครับแป๊บหนึ่งนะ โอ้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ กราฟมันกลับหัวครับนักลงทุน สักครู่นะครับ โอเคอ่ะมาแล้ว ถ้าสมมุติว่าตัวดัชนีหุ้นนะครับมันแค่ย่อตัวแค่นี้ซึ่งแน่นอนว่าราคาทองมันก็จะเริ่มย่อด้วย ผมมองว่าถ้าตลาดหุ้นย่อไม่เยอะทองคำจะเป็นเพียงแค่การย่อลงมาและก็สามารถดีดสลับกลับขึ้นไปด้านบนได้ครับดังนั้นนักลงทุนก็หาจังหวะในการย่อตัวตรงนี้นะครับพิจารณาแบ่งค่าตัดขาดทุนก็ได้ หรือจะถือลุ้นรอก่อนก็ได้เพราะเราแนะนำหน้า sell ให้สู้เต็มที่ ไม่เกินสามสามเจ็ดศูนย์แต่ถ้าสมมุติว่าจะยื้อสุดๆเลยสามสามแปดศูนย์นะครับไม่จำเป็นต้องปล่อยลากไปจนถึงสามสามเก้าศูนย์นะครับนักลงทุนมันเกินไป ประมาณนี้ครับสำหรับฝั่งของขา sell เมื่อจบมุมมองของผมแล้วนะครับนักลงทุนเรามาดูมุมมองของทางฝั่ง Trading View กันบ้างดีกว่า วันนี้มุมมอง Trading View นั้นเขามองกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกราฟนิดหนึ่ง เอาไม่ใช่เปิดกราฟสิครับเปิดกันที่ตัวของข้อมูลบทสรุปนะครับมาดูแผนเทรดประจำวันกันบ้างเดี๋ยวก่อนจะไปแผนเทรดประจำวัน คือมุมมองนะครับในระยะสั้นๆอ่ะระยะสั้นๆหรือว่า day one อ้าว อืม นักเทรดเทรดเดอร์ใน Trading View นี่มองต่างจากผมนะ ส่วนใหญ่หลายเจ้าเลยนะถือครับประมาณสามเจ้าที่ผมแคปหน้าจอส่งไปให้ เอ ไอ เขามองฝั่ง sell นะเนี่ย เขามองว่าถ้าราคาไม่ผ่านสามสาม ห้าเก้า หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ให้มองฝั่ง sell ก่อนโอ้จุดราคาเดียวกันเป๊ะเลยครับประมาณเจ็ดสิบนิดๆแล้วเขามองว่าราคาเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวลงได้ เพราะว่าโครงสร้างมันยังมี lower highs บวก rejection บริเวณแนวต้านแถวนี้หรือเปล่า แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี dead cross สะท้อนให้เห็นว่าโมเมนตัมขาลงเนี่ยยังมีอยู่นะ คือพูดได้ง่ายว่าอันนี้เป็นสายเทคนิคครับเขาไม่ได้สนใจนะว่ามีข่าวจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่า อันนี้เป็นมุมมองที่ขัดแย้งกับผมนะผมมองหน้า buy นะส่วนเขามองหน้า sell ต้องมารอดูกันครับทีนี้มาดูแผนการเทรดเลยถ้าเป็นฝั่งของ scalping รอราคาหลุดก่อนคือไหลลงมานะครับตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณสามสามหกหก เดี๋ยวสักครู่นะครับนักลงทุนแป๊บหนึ่งนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวรอราคา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสามสามห้าหนึ่งไม่ใช่ตัวนี้เดี๋ยวผมต้องให้แผนใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าราคาปัจจุบันเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ตัวสามสามห้าหนึ่งแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเขามองเป็นหน้า sell เนี่ยถูกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอหาแผนใหม่แป๊บหนึ่งครับ อ้าวไม่มา อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงผมอัปเดตแผนตัวนี้ให้นะครับนักลงทุนครับในตัว ไลน์ at Official ของเรานะครับซึ่งเดี๋ยวนักลงทุนไปกดรับได้นะแต่เบื้องต้นเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ตรงตรงตรงที่ว่าในวันนี้มุมมองนักเทรดส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นสายเทคนิคเนี่ยเขายังมองหน้า sell อยู่นะครับส่วนผมเนี่ยมองหน้า buy คำถามก็คืออ้าวแล้วตกลงพี่ควรจะเทรดฝั่งไหนดีล่ะคะคุณมันจะอยู่ที่มุมมองของนักลงทุนว่านักลงทุนชอบหน้าอะไรอย่างผมเนี่ยถ้ามาถามผมนะผมยืนยันให้หน้าหน้าเดียวอยู่แล้วครับไม่มีพูดสองหน้าให้นักลงทุนเกิดความสับสนผมยังยืนฝั่งของขา buy อยู่เพราะว่าเทรดตามปัจจัยพื้นฐานก็คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยยังมีอยู่ในตลาดแต่ถ้าสมมตินักลงทุนบอกว่าพี่ไม่ชอบหน้า buy เหมือนคุณหรอกครับเพราะว่าทองคำมันอาจจะยังลงก่อนก็ได้นะอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ติด sell อยู่ถ้าเกิดพี่ติด sell อยู่ก็เข้ามารับแผนการเทรดนะครับใน ไลน์ at Official ของผมได้เลย แอทครูเปาหนึ่งสองสามตรงนี้ปุ่มเมนูแรกสุดนั้นจะมีแผนทองให้นักลงทุนได้กดรับเดี๋ยวหลังจะจบไลฟ์สดนี้ไปแล้วผมจะทำการอัปเดตแผนใหม่ให้เพราะว่าตอนที่ผมส่งแผนให้กับเขาไปเนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับอันนี้มันเป็นราคาเก่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สามสามหกห้า อ่ะเดี๋ยวผมขอแก้เลยนะครับ โอเคอ่ะมาเดี๋ยวผมเสริมแผนใหม่ให้เลยนะครับรอสักครู่เดียวตอนนี้ผมให้ เอ ไอ กำลังเขียนบทความให้อยู่ ใครมีคำถามอะไรสามารถถามกันเข้ามาได้เลยนะครับและขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการกดไลค์สำหรับการกดแชร์พี่นกบอกว่าน้องทำ pattern Cup and Handle จบหรือยังคะยังก่อนครับพี่นกต้องมารอดูปกติแล้วเวลาทำรูปถ้วยเนี่ยเขาจะมีการย่อตัวกลับลงมาเพื่อทดสอบเสมอถ้าทดสอบบริเวณแถวนี้แล้วไม่ผ่านนะครับแปลว่าเราจะสามารถลุ้นในการขึ้นต่อได้เลยถ้าเดือนกันยายนลดดอกเบี้ยนะทองจะขึ้นหรือลงคะถ้าแนวโน้มเดือนกันยายนจะลดดอกเบี้ยทองก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เลยครับตั้งแต่กลางเดือนสิงหาไปจนถึงช่วงของปลายเดือนปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีการฟอร์มตัวแล้วเช่นเดียวกันครับพี่นกประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอแผนนิดนึง โอเคได้แผนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนักลงทุนครับมาเดี๋ยวผมขออัปเดตก่อนเลย อ่ะมาดูแผนกันครับ ตอนนี้ภาพรวมสถานการณ์ล่าสุดนะครับราคาขึ้นมาทดสอบที่แนวต้าน สามสามหกห้าถึงเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นเพดานหลักจากทั้งโครงสร้างทางเทคนิคและก็มุมมองของนักวิเคราะห์หลังจากนั้นราคายังไม่ผ่านนะเขาก็เลยบอกว่า เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ ไอ เอส ไอ เข้าสู่โซน Overbought แล้วคือการวิ่งขึ้นมามากเกินไปเสี่ยงเจอแรงเทขายทำกำไรซึ่งเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้ถ้าข่าวบวกแรงหรือว่าแรงซื้อหนาแน่นจะสามารถทะลุ สามสามเจ็ดศูนย์ แล้วก็เปิดทางกลับสู่ แปดสิบ กับ เก้าสิบห้า ได้เลยแผนการเทรดสั้นในระหว่างวันนะครับถ้าเป็นกรอบเล็กๆนะรอ sell ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ก็แถวนี้เลยนักทุนครับที่เขาให้แผนมา เอส แอล สามสามเจ็ดห้า ไม่ไกลมาก ส่วน ที พี จะอยู่ที่ สามสามห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ สี่หก ครับ ส่วนฝั่งของการ buy จะ buy เลยไม่ได้ต้องรอ ราคายืนเหนือ สามสามเจ็ดศูนย์ ก่อนใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ ไม่ใช่ หนึ่ง ชั่วโมงนะ แผนให้มาเดี๋ยวขอไฮไลท์ตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่งแล้วกันเป็นแผน time frame สิบห้า นาที เอส แอล จะอยู่ที่ สามสามหกสี่ ส่วน ที พี ไปรอลุ้น สอง เป้าด้านบนได้ใกล้เคียงกับผมครับ ส่วนฝั่งของ Swing Trade กันบ้างนะครับ คราวนี้จะใช้กรอบใหญ่หน่อย ถ้าเป็นฝั่งของขา sell นั้น ให้รอดูก่อน ถ้าราคาปิด Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงแล้วยังอยู่ต่ำกว่า สามสามเจ็ดศูนย์ นั่นคุณค่อย sell นะครับ sell ลงไปด้านล่าง แล้วก็ไปรอปิดที่ สามสามห้าศูนย์ สี่สอง สามหนึ่ง เอส แอล อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบแปด ครับ เอส แอล นี่ไม่ไกลเลย ถือว่าเป็นแผนที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งขา buy เหมือนเดิมเลยครับเนี่ย ปิดเหนือ time frame สี่ ชั่วโมงก่อน ในราคาที่สูงกว่า สามสามเจ็ดศูนย์ แล้วค่อยไล่ buy ขึ้นไป แสดงว่าในวันนี้ นักวิเคราะห์ใน Trading View Trader ส่วนใหญ่กับผม แม้ว่าเราจะสนับสนุนกันคนละฝ่ายนะ เขาสนับสนุนฝั่ง sell ผมสนับสนุนฝั่ง buy แต่มันมีมุมมองหนึ่งที่เหมือนกันครับ ก็คือ เราต่างก็ให้แนวต้าน สามสามเจ็ดศูนย์ เป็นตัวที่มีความสำคัญมากที่สุดในวันนี้ครับ ดังนั้นนักลงทุนต้องระวังนะครับ แล้วก็แผนกรอบใหญ่ตรงนี้อาจจะยังไม่ได้พูดถึงครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่ไกลตัวเกินไปนะครับ พี่นกถามว่า อ่ะ โอเคครับ ยินดีเลยครับพี่นกนะครับ พี่สุมิตราแชร์แล้วขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะ เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็หมดเวลาของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่านักลงทุนจะได้รับแผนการเทรด รวมไปถึงการสรุปข่าวสารที่ชัดเจน ที่จะทำให้นักลงทุนนั้นพร้อมกับการเทรดรายวันแล้ว ก่อนจากลากันไปครับ คืนนี้อย่าลืมนะ เดี๋ยวทุ่มหนึ่งมาเจอกันนะครับ วันนี้เป็นคิวของคุณเจี๊ยบแล้วก็โค้ชไอซ์ ท้ายที่สุดนี้ผมขออวยพรให้นักลงทุนก่อนนะครับ เดินทางไปไหน เดินทางโดยสวัสดิภาพไปทำงานกลับมาถึงบ้าน แคล้วคลาดปลอดภัย และขอให้วันนี้นั้นเป็นวันที่ดีของพี่ๆนักลงทุน ใครที่พอร์ตกำลังติดลบอยู่ ก็ขอให้นักลงทุนนั้นสามารถแก้ไขได้สำเร็จโดยเร็ว ส่วนใครที่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว อย่าให้ความรู้สึกผิดมากัดกินจิตใจของเรานะครับนักลงทุนครับ เพราะว่าในบางครั้งเราก็อาจจะต้องยอมสูญเสียกับบางสิ่งบางอย่างเพื่อแลกกับประสบการณ์ก็เป็นได้เหมือนกันครับ แน่นอนครับ มันจะมีทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีแบบว่าเสียอย่างเดียว มันมีเสีย บ้างแล้วก็ได้รับคำว่าเสียบ้างได้รับคือยังไงคุณครับ ก็อย่างเช่นวันนี้นักลงทุนเสียเงินใช่ไหม สิ่งที่นักลงทุนได้รับมาเนี่ยคือประสบการณ์ ประสบการณ์ที่จะบอกกับนักลงทุนว่าเฮ้ยพี่ครับ ถ้าเกิดว่าเรายังทำแบบนี้ หรือเราใช้วิธีการแบบนี้เดิมๆเนี่ยเราเสียเงินต่อแน่เลย เห็นไหมฮะ เราได้ประสบการณ์แล้ว พอเราได้ประสบการณ์ปุ๊บ เราก็จะไม่ทำแบบเดิม และถ้าเรากลับไปทำแบบเดิมอีก มันก็จะจบเหมือนเดิมอีก อยู่ที่ว่าเรานั้นเป็นคนที่ดื้อรั้น กับประสบการณ์หรือเปล่า ลองดูนะทุกคนนะ ผมเป็นกำลังใจให้ครับนักลงทุนครับ และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ